สวัสดีครับพี่น้องครับแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL ครับ นี่ก็เวียกบ่การงานบ่สร้างเฝ้าแต่ติ๊บเข่านี่
สวัสดีครับพี่น้องครับ
ภาคกูบ่ทายก็บ่ทาย
เบิ้งเขาขอ
เอาพอคือบิดไปผมคือบิดบ่ไปเอา
ของเราครับ
โอ้ยมันขี่บ่ได้มันน่ะมันติด
ถ้าก็แม่นคนโง่เนาะ
นี่ครับวาสนาเพิ่นครับ
แล้วก็โยกินน้ำไป
นี่ก็นอนเฝ้าว่าซั่นเขาบ่เสียดอก อันบอกอัน ญาติเปลืองหลายอีปอบนี่ก็ได้นวดเครื่องชั่วโมงเด้อพะนะ โอ้ กระเทินหลายก็ให้ เหยียบเอาเองซะ บรรยากาศครับ อุ้ย
ไออูด
เยอะมากเลย
นิวเยีย
มี
น้องโมใหม่ น้องเมย์ มีเมย์บอ เมย์
โอ้
น้องอาร์ม น้องเล็ก เล็กเล็ก วาลิส น้องเค้ก แพรวา
สวัสดีครับ เขากินหมูกระทะกันอยู่เทิงคุณแม่ ไปไป เขาเรียกหกชุดพุ่น คอยไล่สดพวกนึง ไปแม่ เอ้า
ประหยัดจะตัว
เออเออบ่ต้องไป ไม่ต้องไปไม่ต้องไป
ไอ้กิ๊กมันเอินข่อยแล้ว
หืม
ว่าถ้าไอ้กิ๊กมันเอินแล้ว
กิ๊กก็เพิ่งขึ้นไปเมื่อกี้นี่ ไปแม่ สั่งมาหกชุดพวกนึง
ข่อยเบิ่งหน้าเจ้าเราก็ย่านก็ย่าน
เออเออบ่ต้องไปบ่ต้องไปถ้าอุตส่าห์หวังดีไหม
ก็ย่านเจ้า
สวัสดีครับสกายอู้ บนเวทีเราถ่ายไม่ได้นะครับ เพิ่งกินมานี่ เพิ่งกินมานี่ อยู่มันกินอยู่หัน มันเพิ่งขึ้นไป แฮงงโอ้บ่มีหยังถ่ายพี่น้อง เพิ่งมาฮอดมื้อใด
ผมมาฮอดวันที่ 4วันที่ 4ครับ
อ๋อ
มันเด็กน้อยรวมบ่พร้อมกันย้านเพิ่นว่า
ได้จักคน
ผมมา18ครับ แต่ว่า
อ้อ
จะตามมาอีกครบ30ครับของผม
อืม
คันนี้น่าสิมาช้าย้านเพิ่นว่าตั๋วเพิ่นนะครับก็เลยพากันมาก่อน
อาๆ แม่นๆๆเอาเดี๋ยวสอบเข้ามาจั่งคุยกัน
ครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีพ่อการชัยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ถ่ายไม่ได้เด้อบนเวที <laughs> เอาเดี๋ยวมาเล่นด้วย ไม่เดี๋ยวตอนเย็นค่อยคุย โอ้ กิ๊ก ทักไปบอกหน่อย มาเนื้อย่าง6ชุดกำลังกินว่าสิ ตัวมันบ่เชื่ออีกิ๊กอยู่หั่นบ่ ทักไปมาเนื้อย่าง6ชุดว่าสิ
เออ
ก็
มันบ่เชื่อดอกมันหัวตัว
บ่มันสิเชื่ออยู่มันกำลังสิขึ้นมาแต่
มีลูกเก่าบ่วะ
ฮะ
มีลูกเก่าบ่
บ่ทักแม่มาหนูกำลังมาเนื้อย่าง6ชุดเพราะการเลี้ยงว่าสิแค่นั้นล่ะเพราะว่าเฮาไปอีนี่แล้ว เฮาไปใส่เอ็นใส่ไฟมันแล้ว
บ่เสียบ่
มันบ่ทันเชื่อมันยังยึกๆยักๆอยู่ ไปเร็วๆทักไป
ขนาดว่าส่งของแล้วอยู่
เขามาส่งของมันอยู่น่ะ เขามาหามันเนี่ย
ทักไปเลย
ขนาดว่าส่งของอยู่ห่ะ
ทักไปเลยแม่มาเนื้อย่าง6ชุดกำลังกินมาสิ FC เลี้ยงมาสิ
ภาพกับบ่มีภาพเก่า
มีอยู่ครับเก่าอยู่บอกให้
เออ ไปทัก
ตัวกิ๊กกิ๊กทักไปแล้วแล้วกิ๊กส่งรูปเก่าไป
ไม่ทัก เออรูปเก่ามึงถ่ายอยู่ไสบัดนี้
ยี่หมอส่งมากิ๊กดิที่วางมาดังไฟเนี่ย
เออเอาแม่เอาแม่เอาแม่ มันสิกลางคืนบ่ ค่ะ
บอกกังเว้นกังเว้น
เออส่งไปส่งไป
ฉลาด
ส่งไปเลย
ตัวแม่นี่
โอ้
หาตัวกันเลย
แล้วแกแดดแล้ว
เออมันบ่เกินความสามารถกูดอก
มันมามันมาเสียแม่รถมันมา
เรา มาเรามาหอเราหมักเร็วสิ
มามามา
อ่า
เอาพี่น้องคะมาลุ้นไปพร้อมๆกันมาเมนูอีสีมาบ่
ส่งไปไป
มาเสียแม่รถ
เราโกหกสำเร็จหรือเปล่า นั่งอ่านบ่
อะไรอ่านบอกมารับของเขาเอาของไปส่งมอไซค์สวนกับหัวหนึ่งหัน
เฮ้ อืมเดี๋ยว รอแป๊บนึงครับพี่น้องอ้าวมาไหนมาไหน
เขาจะกี่ข้าง
โอ้
โอ้
แดนเซอร์เต็มเวทีอยู่เฮ้ย เดี๋ยวมันไปแล้วมันไปแล้ว นั่งไปจากไหน
ตอนจะเช้ารู้กี่
ยังจะเอาแท้ดิ
รู้กี่ บอกมึงโทรศัพท์
มึงพิมพ์ไปว่าจั่งใด
มาเนี่ยอย่างหกชุดประการเรียก
FC เขาส่งมาให้ว่าสิ
นี่
บ่ต้องส่งรูปไปก็ได้เพราะว่าเราไปไสใหญ่มันแล้ว มันย้านว่าเราตั๋วมัน มันอ่านไป
บ่ไปใส่วะคือบ่อ่าน
อ่ะรอลุ้นพี่น้องรอลุ้น
กูตัวมันบ่สำ
บ่แม่นเราแบบตันตี
ฮะ
บ่แม่นเรา
โอ้ยอีผากหยำมึงเอ้ย
อ่านแล้วอ่านแล้ว อ่านแล้ว
เออมันว่าจั่งใด
อ่านได้ต่อ
รอลุ้นครับรอลุ้น นี่คือแผนการของเราครับ
มาแล้วครับ
หากินตับกินปอดกูกับแม่นร่วมหัวกันตัว
แม่ผู้ใดจะออกจากบริเวณที่บ้านอะไรเขาไปบอกเจ้าแม่
แล้วพ่อไอ้เขาออกจากเกม
หากินเสียดกู
ผู้ใดไปกับผู้ใด
ร่วมหัวกันได้คักเนาะ เจ็บขาไปไหนกูได้ย่างมาก
จับมอเตอร์ไซค์เขาก็ไปกูไปใส่
ยายไปบอกเจ้าแม่
มอเตอร์ไซค์ก็ไปกูขี่
เยอะนะ หมุดจะไปนะ
อันอีนี่ก็คือยังไว้เนี่ยเขาคืออยู่พุ่นมันคือตัวได้ไว้ได้ว่าเนี่ย เขาอุตส่าห์อันมาหัดกิ๊กอยู่ใส่กิ๊ก
พี่ดอ
อันแม่เนื้อย่างหกสุดมากเนี่ย
ตรงกันบ่
ขนาดคนฟังอยู่พุ่นขนาดอยู่พี่มันยังร่วมหัวตัวอะไรเนี่ย
ตรงกันบ่ตรงกันบ่ในอย่าง60คือกันบ่
เอ้ย
ตรง
ปวดขาไปเลยกูก็ย่างมาขาขำกูเอ้ย
แม่ ว่าเจ้าสิว่ามากินว่าเจ้ากับมากี่วันสิ
เอาไอ้นี่อันหกสุดป้าดสิ4 โมงแล้วคือว่าหันได้มาเฮ็ดกับเขาวอยู่
ไม่ตอนเย็นจะเลี้ยงจริงแค่
เออเออ
sample เฉยๆตอนเย็นทำกับข้าว
อืม
มือแรงเรียงอีหลี
เสร็จ มือแรงเนี่ยยี่หลี
ป้าดร่วมหัวกันคักบอกน้อยๆกับบ่เว้นนะน่ะ
แล้วบ่ให้ผู้ใดออกจากบริเวณนี้แหม่
บ่ ที่แรกข่อยเว้าผู้เดียวบ่เชื่อแม่นบ่
บ่พอเลยถามไปกิ๊กกิ๊กอยู่ใส่กิ๊กอันแม่มาแม่เนื้อย่างหกสุดอยู่บ้านใหญ่เร็วๆคนว่า เออมันบ่ตัวกูดอกตีว่าติ
เจ้าไปบ้าง เจ้าไปบ้างลูกขอช่องเจ้าไปให้เจ้าบ้างอีกลูกเนี่ยอย่างเก่าไหม
ปาก นั่งหูเออปวดขาอยู่กูปะไดกูก็เลยมา
มึงรู้ลูกเนี่ยอย่างเก่าขอส่งไปเจ้า
พี่ครับผู้พ่อใจครับ
แผนนี้สำเร็จแสดงว่าเฮาสิถูกเลขมื้อแลง
เออ
เออแม่นแม่นพอแล้วมา
เอ อ
ถ้ามีหน่วยเสียแสดงว่าถึงเลขก็
แต่แม่มาพอแล้วจะถือเลข
มา
สั่น
แต่ว่าเรียกอีหลีมือแรงเลย
ตัวไหนบอกน้ำแน่
โอ้
โอ้ยอย่าซื้อเถาะ คนซวยฮะ
อันนั่งเลยนะว่าไอ้
พี่น้อง
ปฏิบัติการนี้สำเร็จสำเร็จครับพี่น้อง
กิ๊กมันคงดิบ่ตัวกูตีซั่นดอก
ไม่อีหลีแล้วเสียเขาทำค่ะ
บ่ที่แรกอันกำลังเห็นจับโทรศัพท์เฮาก็ฟ้าวขี่รถขึ้นทางพี่แหมออกมาทางพี่ฟ้าวมาบอกโตเนื้อย่างหกสุดโทรไปบอกมันซั่นนะ สุดยอดบ่
เอาสิขี่มอเตอร์ไซค์ไป มองใดก็มันก็บ่ให้ไปอย่าไปบอกตัวอันนั้นตัวรู้
เออเพิ่นสิว่า
เขาบ่เสียเด้เขาบ่เสีย
บ่เชื่อบ่เชื่อว่าเห็น
เออ
เขาเลยถามไปกิ๊ก
มาสุด
เออ
ห่านี่ก็รวมหัวเขาคือกันบัดนี้
เจ้าไปคอยเสียถือบ่ได้เลยดิบัดนี้แล้วสิมาเสียเลยดิบัดนี้
เสือคือเก่าหั่นล่ะ
บ่ เขาบ่เสียเจ้าดอกเจ้าหัวหล่อซั่นดอกจ้างข่อยก็บ่เสียข่อยบ่ไปดอกซั่น
ที่แรกที่แรกเฮาว่าเฮาก็หัว
เขาฟัง ตัวว่าเขาฟังเสียงมอเตอร์ไซค์ว่าตัวสิมาทางนี้บักแม่บักตัน
บ่มีมอไซค์
จอบเสียงมอไซค์มาสั่น
บักตัน
มอไซค์บ่อยู่
บัดนี้พอดีโตมามันเลยเฮ่ไง มันเพราะว่ารุ่นว่าโตสิมาบ่
ป้าจีนี่มันคือสิกินขาดแต่สิ4 โมงแล้วว่าไปเฮ็ดแนวกินอยู่
เอาแม่หนุ่ย ตั้งใจไม่เล่นเสืออีหลี
มันก็ยังมาอยู่เนาะเขาตัวอะไร
มา
เสืออีหลีเลย มันสิมาบอกไม่เคยเสียจักกินมาเถอะ
เออมันหอดเวลาเฮ็ดแนวกินมันจะมาเฮ็ดแนวกินยามใดหรอ เอาถือมาแก้เผ็ดเพิ่นว่า เอาแต่ว่าดันเสียเงินซื้อน้ำพร้อมนะนี่
คือมายังเกาะ
ลงทุนนะจ๊ะ ลงทุนซื้อน้ำมาไว้แก้เผ็ดเพิ่นว่า
ขาดทุนเลยบาทเนี่ยขาดทุนยับเยินเลย
แป๊มแม่ไปกินมื้อแรกในบ่อนเอาไว้ใส่
กิน
แซ่ตู้
น้ำจิ้มเพชรบอกกินน้ำจิ้มเพชรซื้อน้ำมาใหม่
เออ
แม่เจ้าแซ่ตู้เย็นไว้แม่มันก็รีบตัวเจ้าอยู่แม่หนุนแล้วกันตั้งทาอยู่
โอ้ยพี่น้อง เจอหัวครับ
ป๊อปแป๊มเดี๋ยวป๊อปแป๊มสีเลี้ยงดอกมือแรง
โอ
ป้าจ้าตั้วผู้ขาถึงเลย
ย ลงทุนซื้อน้ำมาไว้ให้กินแก้เผ็ด
โอ้ ยกูนี่ตัวหมูกูได้
เป็นยังบ่ซื้อจังได๋ซื้อเลย
หมูกูมาที่ตัวหมูกูแถวนอกบ้านเนี่ย
เย้าบ่ต้องมาหัวยอเย้ยแม่ใส่สายตาแบบนี้
ซื้อ มันเฮ้ยตัวอย่าไปโทษมันมันไปใส่บ่ได้
อันน้อยๆเนี่ยอย่างว่า
ร้อยวันพันปีบ่ซื้อน้ำนี่กูย่านเผ็ดกูเลยซื้อน้ำมาไว้ให้กินแก้เผ็ดเนี่ย
ต้องให้ เปิ้นบ่ให้ออกบริเวณนี้จ้าคนมันไปใส่บ่ได้
เอาทับทาไหนะ
ว่าหายจังไหนมันเหลียใจบ่แห้งแล้วเบิ่งจักชีวิตนี่
30 บาทเลยนะ
เออ
เขาร่วมหัวเจ้าผู้เดียวเนาะ
เออเบิ่งนี่ตั้ง30 บาทลงทุนเนี่ย โอ
ถ้าในวันนี้หม้ดเลย
ยซ้ำใดซ้ำหนึ่งสิซื้ออยู่บ่นี่ก็ย้อนว่าย่านเจ้าของเพชรสิ่มากินหมูกระทะเพิ่นว่า
แม มึงบาด เพชรน้ำจิ้ม
หมูกระทะอยู่ไสบัดนี้
ตัว
กินทิพย์แล้วหมูกระทะทิพย์ตัวข่อยร่วมหัวกันตัวข่อย
ปวดขาก็ได้ย่างมาก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดคุณเพอเบอร์10
เก้า
บอยแม่หนุนแล้วสิลงไปแล้ว
คุณ
เฮ้ยไอ้นั่น
ปาด
โอ้นี่ตัวแม่ให้
กับบ่รอด หนึ่งสองสามสี่ห้า
10 คนโตหัวเดียวเนาะ
เออ
หกเจ็ด
ตายเจ้า
ไปยังนั่นกับบ่รอด
บอย ข่อยบ่ได้ถามผู้ใดข่อยก็บ่ได้ว่าดอกกิ๊กอยู่ไสกิ๊กมาเรื่องกระทะหกสุดอยู่บ้านใหญ่เร็วๆเพิ่นว่า
ตรงกันบ่
ฮะ
ตรงกันเนาะหกสูตรคือกันเนาะ
พาเอ้ยกับแม่นพากันวางแผนค่ะ โอ้ยเจ็บขาไปได้กูกับเพกเพกมาลงทุน
วางแผนอะไร
ลงทุนซื้อหอดน้ำนี่นะ
เขาบ่ให้ออกบริเวณ บ่ให้ออกบริเวณจ้าเขาจับเขาถือ
แผนนี้สำเร็จครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม
สำเร็จแม
หัวมวนมาสั่น
่